ครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ซอยสายหยุดครับพี่น้อง ซอยสายหยุดสะพานใหม่นะครับ สะพานใหม่ สะพานใหม่กรุงเทพนะครับ กรุงเทพมหานคร นะครับ ก็ได้มา อยู่ที่นี่นะครับ ก็คงจะ อยู่ที่นี่อีกหลายเดือนนะครับ นี่นะครับหอที่พักนะครับ นี่ครับน้ำนะครับ เตรียมทำ กับข้าว เตรียมหุงข้าวนะครับ นี่นะครับสถานที่ตอนนี้ นะครับ เป็นซอยที่ สะอาดมากนะครับ เป็นซอยที่ไม่มีเสียงรบกวน เป็นซอยที่ไม่มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ นี่นะครับ ซอยที่อยู่นะครับ หอพักที่ อยู่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ พบกับพี่น้องแฟนเพจที่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ